ผู้อยู่เหนือดวง พระพุทธองค์ท่านไม่ได้สอนให้มนุษย์นั้นมีทุกข์ แต่ท่านสอนให้รู้ทุกข์ เห็นทุกข์ และหาวิธีดับทุกข์ ท่านก็ทิ้งวิธีดับทุกข์ให้แล้ว และไม่ได้ไปบอกว่าให้โยมนั้นไปหาใครมาดับ แต่โยมต้องดับเอง ท่านก็บอกแล้ว ไฟนั้นมันจุดที่ใด ไฟนั้นมีอยู่สามกอง จุดชนวนเกิดจากใจคือสมุทัย จะทำอะไรให้ตั้งใจ กำหนดรู้อยู่ที่ใจ แล้วโยมจะเป็นผู้อยู่เหนือกรรม เหนือโลก เหนือดวง บุคคลใดที่เหนือดวงได้ เรียกว่าเหนือกรรม แต่ถ้าโยมยังแสวงหาดูดวงอยู่ เรียกว่าโยมยังตกอยู่ในสมมุติบัญญัติ โดยไม่มีทางที่จะเหนือดวงได้ ดวงแท้จริงแล้ว ไม่ได้นำหน้าบุคคล นำตัวสัตว์มนุษย์ทั้งหลาย แต่สัตว์มนุษย์ทั้งหลายนั้น กรรมเป็นผู้กำหนดดวง ดังนั้นโยมเกิดมาก็มีกรรม โยมก็มีดวงต่างหากที่ตามโยม ถ้าเปรียบว่าดวงนั้นเป็นเงาก็ว่าได้ เงานี้ไม่สามารถจับต้อง แต่กายสังขารโยมที่มีแล้ว มีลมหายใจเข้าออก มีธาตุที่เข้าไปสิงอยู่ประชุม ประชุมธาตุทำให้เกิดกายสังขาร เพื่อเอาไปประพฤติปฏิบัติ คุณงามความดี ดังนั้นโยม กระทำความดีอยู่บ่อยๆ ดวงจะตามโยมไม่ใช่โยมไปตามดวง ดูอย่างง่ายๆ บุคคลใดเข้าถึงพระรัตนตรัยแล้ว ดวงจะตามหลัง แล้วดวงจะคอยหนุน แต่ถ้าใครไม่ได้เชื่อมั่นในพระรัตนตรัย สิ่งนั้นก็ดูไม่ยาก คือจะแสวงหาแค่ดวง คือจะแสวงหาผู้รู้ แต่ไม่ทำตนให้เป็นผู้รู้ ผู้นั้นเรียกว่านอกลัทธิ นอกศาสนา และไม่ได้เรียกว่าเป็นพุทธมามกะ และไม่ได้เรียกว่าเป็นผู้รักษาจรรโลงศาสนา บุคคลพวกนี้จะไม่มีทางได้เกิดทันในยุคพระศรีอริยเมตไตร แต่บุคคลที่มีความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยต่างหากเล่า จะประกอบคุณงามความดี ฝึกให้เกิดปัญญาเป็นผู้รู้ นั่นแหละจ้ะ ผู้นั้นเมื่อปรารถนาอธิษฐานจิตเป็นทางใด ก็จะประสบในสิ่งนั้น เรียกว่าจะไปจุติในเทวโลกพรหมโลก ถ้าเกิดมา ก็จะเกิดในศาสนาที่ไม่ว่างเว้น ของพระศาสดาคือผู้รู้ คือพระสัพพัญญู ดังนั้นโยมจงจำไว้ ดวงกับกรรมกับการกระทำมันคืออะไร ดวงนั้นเขาลิขิตมาแล้วถ้าอุปมา ดวงนั้นคือกรรมเก่า แต่วาสนาต่างหากเล่า ที่โยมนั้นเรียกว่า ได้เคยสร้างมาแล้ว ถ้าโยมทำวาสนาให้มันดี ดวงโยมก็ดี แต่ถ้าโยมทำวาสนานิสัยเสีย โยมว่าดวงโยมเสียไหมจ๊ะ ไม่ว่าลัคนาอย่างไร ก็แก้ไขอะไรไม่ได้ ถ้าพฤติกรรมมันเสียสันดานมันเสีย จริงไหมจ๊ะ เมื่อโยมไปพิจารณาบ่อยๆแล้ว โยมจะเห็นว่าดวงนั้น มันก็แค่อุปมาขึ้น ให้เป็นหลักทางแนวทาง แต่ถ้าโยมไปยึดเมื่อใด โยมจะเกิดความลุ่มหลง เมื่อโยมลุ่มหลงเมื่อไร โยมจะขาดปัญญา และเมื่อโยมขาดปัญญาเมื่อใด ทุกอย่างที่โยมได้กระทำมา จะขาดทั้งหมดทั้งมวล นั่นก็คือศีลก็ขาด คุณงามความดีที่โยมทำมา โยมจะไม่เชื่อมั่น เพราะโยมจะเชื่อแต่ดวงอย่างเดียว เชื่อในครูบาอาจารย์แสวงหาผู้รู้ โยมจงจำไว้ให้ดี อาจารย์อันใดก็ดี บุคคลใดก็ดี ถ้ายังไม่รู้ใจตน ยังไม่รู้จิตตนนั้น ยังเป็นที่พึ่งพาให้ใครไม่ได้ เพราะยังไม่รู้กรรมของตน บุคคลพวกนี้ตายแล้วตกนรก ฉันไม่ได้บอกว่าแช่ง แต่กรรมมันเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ถ้าโยมปรารถนาเมตตาคนอื่นเขา ชี้ทางไปในทางถูกทางธรรม ไม่มีโมหะ โทสะเจือปนในจิต ที่จะเมตตาเขา โยมก็รอดพ้นอบายจ้ะ ฉันขอฝากไว้สำหรับนักพยากรณ์ทั้งหลายทุกท่าน ถ้ายังไม่พยากรณ์จิตตัวเองได้ อย่าได้อ่านอวดดี เพราะต่อไปโยมอาจจะเจอดีก็ได้ เพราะฉันก็เห็นนี่จ๊ะ รู้ทั้งหมด แต่ไม่รู้ตนเสร็จเลย หลงตน ถูกมัดตราตรึง พอถึงภัยมาก็แก้ตนไม่ได้ แก้ตัวก็ไม่ทันแล้ว หลักฐานมันมัดตัวหมดแล้ว เพราะไม่เคยเพ่งพิจารณาตนเลย จึงไม่รู้ได้ว่า ภัยนั้นมาตอนไหนเมื่อไหร่ ดังนั้นกรรมดีกรรมชั่วเกิดจากวาสนาดีดวงจักดีไม่ใช่ว่าดวงดีแล้ว วาสนาโยมจะดีเพราะดวงนั้นมันมีขึ้นมีลง เปรียบเหมือนดวงดาวข้างขึ้นข้างแรม เปรียบเหมือนคลื่นหรือลมฟ้าอากาศ โยมไม่สามารถคาดเดาได้ แต่ไม่ว่าฟ้าอากาศมันจะเป็นแบบใด ถ้าโยมจิตใจดี นั่นเรียกว่าวาสนาโยมเคยกระทำมา ดวงโยมจะเป็นปกติไม่ทรุดไม่ตกไม่ต่ำ คงไว้คงเส้นคงวา เรียกว่าสร้างบุญปัจจุบันให้ดี มันจักพดุงดวงโยมตลอดเวลา โยมไม่ต้องไปบูชาดวงเลยแค่บูชาพระรัตนตรัยอย่างเดียว ดวงโยมจักเป็นอมตะดีวันดีคืนจ้ะ นี่ฉันดูดวงให้โยมนะจ๊ะ แล้วก็ดูให้คนทั้งหลายทั้งปวงด้วยจ้ะที่หลงดวงอยู่ ใครดูดวงมากก็หลงตนเองมากหรือไม่จริง ก็ไปลองดูสิจ๊ะ ฉันไม่มีค่าครูนะจ๊ะ แต่ค่าครูที่โยมต้องชดใช้ นั่นคือค่าแห่งแผ่นดินค่าหนี้สงฆ์ ค่าคุณบิดามารดา ก็คือโยมทั้งหลายทั้งปวง ต้องช่วยกันเปิดประตูเมือง และที่ฉันจะบอกต่อไปนี้ ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อใคร แต่เป็นประโยชน์ของตัวโยมเอง เพราะถ้าโยมไม่เปิดประตูนี้ออกไป โยมจักตายทั้งเป็น ทั้งลาวาแผ่นดินแผ่นน้ำจะถมทับ ถ้าโยมเปิดประตูได้ เขาเรียกว่าการออกจากทุกข์เกิดใหม่ คือจะเกิดเมืองใหม่ โยมอยากไปไหมจ๊ะ เมืองศิวิไลอะจ๊ะ ที่ฉันมานี่ฉันจะมาต่อคำทำนายที่ฉันเคยบอกไว้ นั่นเรียกว่าเมืองศิวิไล แต่ยังไม่มีใครพบ อำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าไม่มีอำนาจนี้ในพระรัตนตรัยนี้ แก้วสามประการนี้ จะไม่มีอะไรที่เหนือไปกว่านี้ ที่จะอธิษฐานจิตให้เกิดบุญบารมีไปตามความปรารถนาของใครได้ ฉันจึงอยากสร้างสถานที่ตรงนี้ขึ้นมา เพื่อให้เกิดวิหารพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ จึงเกิดประตูเมือง แต่ถ้าใครไม่ปรารถนาฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร ของทั้งปวงอยู่ที่ใจ เมื่อโยมปรารถนาโยมก็ได้สิ่งนั้น ฉันสร้างวิหารขึ้นมาเพื่อเป็นเรือ ที่จะมารอรับดวงจิตวิญญาณ สามพัน ดวง ที่จะนำพาไปเป็นเชื้อให้เกิดเมืองใหม่ เพื่อจะรักษาเผ่าพันธุ์แห่งมนุษยชาติ เพื่อต่อให้ลูกหลาน โยมนั้นได้มีที่อยู่อาศัย ได้เป็นที่พึ่งพาและเป็นร่มเงา ร่มโพธิ์ร่มไทรต่อไป ดังนั้นหน้าที่ของโยม ที่จะตอบแทนชาติ ศาสนา และแผ่นดิน บิดามารดาผู้ให้กำเนิดได้ ก็คือการสร้างบุญกุศลนี้ให้ครบองค์สาม เมื่อโยมเปิดประตูเมืองได้ สิ่งที่โยมสงสัย นั่นก็คือโยมเกิดมาทำไม โยมเป็นใคร กรรมอะไรทำให้โยมเกิดขึ้นมา ใครมากล่าวธรรมให้โยมฟัง สิ่งนั้นเวลานั้น โยมจะได้รู้ด้วยตัวเองของโยมเอง หาใช่ใครมาบอกโยมไม่ ธรรมหรือบุญกุศล ต้องจับต้องได้ สัมผัสได้ รู้ได้ด้วยตนเอง นั่นคือของปัจจตัง หากฉันกล่าวแล้วบอกแล้ว โยมทำหรือโยมเชื่อไม่ถึง สิ่งที่ฉันบอกไปจักเป็นโทษแก่โยม ดังนั้น เวลายังมีอยู่อีกไม่เกินสี่ปีข้างหน้านี้ โยมจักได้เห็นสิ่งที่โยมไม่เคยเห็น ทุกอย่างในโลกฟรี แต่ถ้าใครต้องการของฟรีนะ โยมต้องไปตามงานวัด ที่มีคนตายแล้ว นั่นเขาชอบให้ของฟรี เพราะคนตายคิดว่าได้บุญ เข้าใจไหมจ๊ะ โยมจะให้เวลานั้นมาถึงหรืออย่างไร ในเมื่อโยมยังมีกายสังขาร มีลมหายใจอยู่ ยังสร้างเองได้อยู่ ยังรู้ได้ว่าตัวเองได้สร้างไว้ สิ่งเหล่านี้น่ะมันยังมีความแน่ใจ ไม่ดีกว่าหรือจ๊ะ คือยังจับต้องได้ ด้วยการสังขารของตน ยังโมทนาในบุญได้ ในบุญของตน ยังเสวยสุขได้จริง ดังนั้นแล้วบุญกรรมเมื่อทำไปแล้วไม่มากก็น้อย ไม่ได้หายไปไหน รอวันให้ผล รอวันให้ดอก และรอวันสนอง ดังนั้นถ้าโยมอยากเปลี่ยนดวง เปลี่ยนวาสนา ให้เปลี่ยนความคิดเสียก่อน ความคิดนี่แหละที่ทำให้มนุษย์นั้น ดำริชอบ ดำริชั่ว มันคือการสร้างความชั่วและกรรมดี เกิดจากใจที่ไปดำริ กิเลสนั้นแลก็เกิดจากใจ โยมต้องเปลี่ยนความคิด เมื่อความคิดมันเปลี่ยนได้แล้ว การกระทำมันก็จักเปลี่ยน ราศีโยมก็เปลี่ยน ดวงโยมก็เปลี่ยน สิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นราศี เป็นบารมี เป็นวาสนา ล้วนเดินตามหลังโยมทั้งนั้น ทำไมถึงบอกว่ามันเดินตามหลังโยม ก็ก่อนหน้าใจเป็นประธานไม่ใช่เหรอจ๊ะ ที่มันเหลือมันต้องเป็นบริวาร แต่เมื่อใดล่ะ โยมให้บริวารนำหน้าเมื่อไหร่ ที่ไหนก็เจ๊ง โยมว่าจริงไหมจ๊ะ จริงค่ะ โยมไปทำประทานให้มันดีไปแก้ไข อย่ามักง่าย อย่าเอาแต่กิน อย่าเอาแต่นอน นี่แหละจ้ะ เมื่อโยมทำให้เป็นอย่างนั้นแล้ว โยมไม่สามารถกำหนดกรรมได้ ไม่สามารถคุมบริวารได้แน่นอน และโยมไม่สามารถจะแก้กรรมได้ เพราะควบคุมกรรมไม่ได้ ใจอย่าได้ให้หลง ใจอย่าให้น้อย ใจอย่าให้หดหู่ อย่าทำใจให้เศร้าหมอง เมื่อโยมรักษาของดีไว้ได้แล้วใจนี้แล จะสำเร็จทุกอย่างได้ก็ด้วยใจดวงนี้ นิพพานมรรคผลโสดาบันก็ดี พระอริยบุคคลที่ขึ้นสูงสูงไปก็ดี จนถึงขั้นบรรลุอรหันตผลก็ดี ก็สำเร็จด้วยใจดวงนี้ทั้งสิ้น สำเร็จด้วยใจที่มันจะขึ้นจากโคลนตม ไม่ใช่จากใจที่ไหน ก็จากใจปุถุชนคนธรรมดาทั้งสิ้น โยมเรียนรู้จากสิ่งธรรมดา เห็นสิ่งนั้นเป็นธรรมดา ไม่ยึดไม่ติดแล้วไซ โยมเหนือธรรมดา แต่เมื่อโยมเห็นว่าเป็นธรรมดา แล้วโยมไปพอใจกับมัน ไปติดมัน โยมไม่เข้าถึงในธรรมชาติแห่งมัน ที่มันเกิดขึ้น ก็โยมรู้แล้ว แต่โยมไม่ติด แสดงว่ายังรู้ไม่จริง กินแล้วแต่ยังไม่อิ่ม ก็เรียกว่ายังไม่พอ ใช่ไหมจ๊ะ ดังนั้นโยมต้องเรียนรู้ให้มันพอ กินให้มันพอ เสพก็ให้มันพอ